รถยนต์ สี่ ประตูคุ้มค่าคุ้มราคาสภาพป้ายแดง เครื่องยนต์ดีเซลมือเดียวกันไปเลย กับราคาที่ถูกที่สุด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ mazda bt-50 สองจุดสอง Pro สี่ ประตู แมนนวลมาแล้ว เพื่อนๆครับ คันนี้สวยๆ เดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจงบประมาณไม่ถึง สามแสน บาท ได้ สี่ ประตูยกสูงจากโรงงานล้อแม็กแต่งจัดทรงมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆ ได้สีดำดูลุยๆเลยนะ รถจอดอยู่รามอินทรารถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะ ภายในสวยใสสุดๆเลย ใครชอบคันนี้ต้องรีบครับ จองผ่านร้าน สามพัน บาทเท่านั้นเอง ที่ไหนก็ออกได้นะครับ โอ้โห รีบเลยนะฮะ ต่างจังหวัดไม่ทันแน่เลยนะครับ ในจังหวัดต้องรีบนะฮะ กรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีมาดูเลยครับ อยู่เลียบทางด่วนรามอินทรานะ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองมากกว่า สี่ร้อย คัน จัดให้เลย ซื้อสดไม่บวกแวตไม่มีค่าโอนใดทั้งสิ้น บัตรประชาชนใบเดียวขับกลับบ้านครับ จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มออกรถนะครับศูนย์บาท ใครสนใจนะตามเครดิตลูกค้าเลย รีบโทรด่วนครับ ห้ามพลาดนะครับ ใครช้าใครคิดเยอะนะฮะ รับรองไม่ทันครับที่นี่นะ ใครจองเร็วมาเร็วได้ก่อนเลยนะครับผม ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ